มีผู้เสียหายเข้าร้องต่อคณะกรรมาธิการการกฎหมายของสภานะคะ หลังจากที่ฝากเงินเข้าบัญชีธนาคาร แต่สุดท้ายไม่สามารถถอนเงินออกมาได้ รวมมูลค่ากว่า หนึ่งร้อยยี่สิบ ล้านบาทค่ะ ตัวแทนชาวบ้านเข้ายื่นหนังสือต่อคณะกรรมาธิการการกฎหมาย การยุติธรรมและสิทธิมนุษยชน สภาผู้แทนราษฎร กรณีฝากเงินไว้กับสถาบันการเงินแห่งหนึ่ง
ก็สวัสดีท่านสื่อมวลชนทุกท่านนะครับผมปรีติเจริญศิลป์สสนนทบุรีเขตห้าครับวันนี้ก็ได้พาประชาชน
แต่ไม่สามารถถอนเงินออกจากบัญชีได้ ซึ่งมีผู้เสียหายรวมกันจากกรณีนี้รวมหนึ่งร้อยสามสิบแปดคน
ในพื้นที่
คิดเป็นมูลค่าความเสียหายกว่าหนึ่งร้อยยี่สิบล้านบาท
ปากเกร็ดนะครับและก็บางคนก็อยู่บางพูดด้วยที่นนทบุรีนะครับ
สำหรับคดีนี้ชาวบ้านที่ไม่สามารถถอนเงินใดๆได้ได้ไปร้องทุกข์กล่าวโทษแล้ว
นี่ก็มาพร้อมกับสสนพดลที่นนทบุรีด้วยเขตสี่ครับ เนื่องจากประชาชนจำนวนมากได้รับความเดือดร้อนจากการฝากเงิน
แต่คดีไม่มีความคืบหน้า จึงต้องมาพึ่งคณะกรรมาธิการการกฎหมายการยุติธรรมและสิทธิมนุษยชนของสภาผู้แทนราษฎรเพื่อขอให้ประสานงาน
ที่สถาบันการเงินชุมชนปากเกร็ดร่วมใจสองนะครับ โดยไม่สามารถเบิกเงินได้เป็นระยะเวลานาน
นะครับที่เป็นคณะอนุตรวจสอบและลงความเห็นว่า
กับหน่วยงานที่กำกับดูแลกองทุนนี้
สถาบันการเงินปากเกร็ดร่วมใจสองเป็นการแอบอ้างชื่อ ซึ่งทางนะครับทางสถาบันการเงินปากเกร็ดร่วมใจสองเนี่ยโดยปกติแล้วในการทำงานเนี่ยนะครับมันเป็นนโยบายนะครับของรัฐบาลตั้งแต่สมัยปี สี่แปด ไล่เป็นต้นมานะครับ เมื่อวิเคราะห์แล้วเป็นการแอบอ้างชื่อตรงนี้ เราเลยต้องขอความอนุเคราะห์นะครับ ทางคณะกรรมาธิการช่วยนะครับ ช่วยติดต่อประสานคณะกรรมการบอร์ดแห่งชาตินะครับ ซึ่งจะต้องมาดูแลของสมาชิกผู้ฝากเงินทั้งหมดด้วยนะครับ ต่อมาเนี่ยครับสำนักงานกองทุนหมู่บ้านที่กำกับดูแลเนี่ยตั้งแต่แจ้งความแล้วเราไปร้องเรียนแล้ว เราก็ไม่ได้ที่ผลปรากฏออกมาไม่เคยครับที่จะแจ้งให้กับผู้ร้องเรียน ทางเราจึงขอนะครับ ขอทางคณะกรรมาธิการช่วยนะครับชช่วยประสานให้ได้ผลเร็วขึ้นกว่าเดิมด้วยครับ